เอาล่ะครับผม แล้ววันนี้นะครับ ผมจะมาเล่นเกม d mod นะครับ บ่ใจ้ Gmod เด้อ ซึ่งต๋อนนี้นะครับ ผมก็ว่าแมปอะหยังบ่ฮู้นะครับ หลอนเหมือนกั๋นนะ หลอนเหมือนกั๋นเด้อ นะครับ หลอนเหมือนกั๋นเด้อ เฮาสามารถเสกของได้ตวยนะครับ เฮาสามารถเสก Entity บ่ใจ้ Entity NPC เสกอะหยัง ผมจะเสกคนนี้แล้วกั๋นนะครับ มาเลย ต๋ามมาเลย ตี๋ก่ะ ยิงก่ะ ยิงก่ะ ปืนลูกซอง ปืนกลรัว โอ้โหย ยังบ่ต๋ายเลย ลากยังลากบ่ได้อะ ลากยังลากบ่ได้อะ ซึ่งอันนี้นะครับ มันบ่ใจ้เกม Gmod ของแต๊เนาะ เฮ้ย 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 ตั๋วมาหยังนะ เตอ มันบ่ต๋ายแต่ผมต๋ายแทน เรียบร้อยนะครับ เอาใหม่ เอาใหม่ แป๊บนึ่งเด้อ กดออกยังไงบะ เอาละ กดออกบ่ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ